สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะมาอัปเกรด Sally อัศวินเป็นร่าง Hyper Max ใน ID ไก่นั่นเองนะพอดีว่าผมเนี่ยได้ทำการเก็บกบ Ultra 8 ดาวนะครับผมครบ 20 ตัวแล้วนะครับ เลยไปแล้ว 3 ตัวนะครับผมตอนนี้มีทั้งหมด 23 ตัว ก็เลยจะมาปั้น Sally อัศวินนะครับผมตัวกันบินที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างก็ชอบกันนะครับผมเองก็ชอบนะ ตอนนี้ ตัวกันบินใหม่ๆนะครับผมมันก็มีแหละ แต่ผมมองว่า Sally อัศวินก็ใช้งานได้ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ปั้นง่ายครับผมไม่ใช่ตัวแสงมืดนะ ตัวกันบินใหม่ๆเนี่ย ที่แบบเก่งๆอ่ะมันเป็นตัวแสงมืดไง อย่างเช่น มูนนะครับผมมูนลดน้ำหนักอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวแสงตัวธาตุแสงไง ซึ่งมันต้องใช้กบ hyper ปั้นอย่างเดียว ซึ่งผมมองว่า มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าจะเอาตัว กบ hyper นะครับไปปั้นตัวกันบิน สำหรับคนที่แบบว่าไม่ใช่สายเปย์หรือว่าสายแบบสุลต่านในเกมนี้นะผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าจะเอากบ hyper ไป ยัดใส่ตัวกันบินนะครับ ตามนั้นนะ แล้วก็ ตัวกันบินในตอนนี้ผมมองว่ามันยังแบบเก่งพอๆกันอยู่อ่ะจะใช้ตัวไหนก็ได้อ่ะสำหรับผมนะ ผมก็เลยเลือกจะปั้น Sally อัศวินมาเป็นร่าง Hyper Max เลยละกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ นานแบบออกมานานแล้วก็เหอะ แต่ผมมองว่ามันก็ยังแบบ เก่งเก่งเหมือนเดิมอ่ะเก่งเก่งเหมือนเดิมครับ ทั้ง skill ทั้ง เรื่องของความถึก damage ยังไงมันก็น่าจะ เก่งเหมือนเดิม อาจจะโดน nerf ไปบ้าง เพราะว่ามันแบบตัวมันออกมานานแล้ว แต่ผมมองว่ามันก็ยังเก่งแบบ top top อยู่ของตัวกันบิน โอเค ยัดเลยครับผม วันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก็ จะได้ EXP ในการผสม Ranger เนี่ยคูณ 2 ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับผม Sally อัศวินนะครับผมก็เป็นตัวที่หาได้ในกาชาตลอดเลยนะ ทุกคนก็สามารถสุ่มหาได้มันโดยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้กาชาปกติ ตู้ collabo ตู้อีเวนต์นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเปิดได้ แล้วก็ถ้าจะให้ง่ายนะครับผมแบบว่าประหยัดงบที่สุดอะควรจะเปิดหา Sally อัศวินเนี่ยตอนที่มันมีตู้กาชาครบรอบ X ปี X.5 ปีของเกม LINE Rangers นะ มันจะได้แบบไม่ต้องใช้ตั๋วกาชาที่เอาไว้สุ่มหาตัว collabo หรือว่าตัวเฉพาะช่วงนะครับ ตั๋วกาชาใบสีฟ้า เอ้ยสีน้ำเงินน่ะนะครับ ไม่ต้องใช้เอาเราแบบใช้ตั๋วครบรอบแทนอย่างนั้นอ่ะมันจะดีกว่านะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ cooldown Ranger ร่าง Ultra Max ก็ประมาณ 4.5 วินะ 4.5 วินะครับ ก็ถือว่าน้อยเลย แต่ผมจะสลับเป็นร่าง Hyper นะ เป็น Hyper Max เพราะว่า จะให้ damage มันแรงมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งร่าง Hyper ก็จะได้ใช้แร่ธาตุน้อยลงด้วย โอเค อัปเกรดเลยครับผม ไม่ดิ สลับเป็นร่าง Hyper เลยฮะ เรียบร้อย เสียดายนะ ถ้าเกิดว่ามีโหวต ให้ Sally อัศวินดำเนี่ย หรือว่า Sally อัศวินเนี่ย ปั้นเป็นร่าง9ดาวได้ผมก็จะโหวตให้มันอยู่นะ แต่ต้องดูก่อนว่า ที่ทางเกมจะเอามาเป็น ตัวที่ให้โหวตกันนะมันมีกี่ตัว ต้องดูด้วยว่าตัวอื่นๆน่ะที่เอามาให้โหวตด้วยมันมีตัวไหนบ้าง ถ้ามีบอสจระเข้ผมก็คงจะโหวตบอสจระเข้ก่อน Sally อัศวินน่ะ <laughs> ตามนั้นนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ในปัจจุบันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะก็ Sally อัศวินดำนะครับผมเอาแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่าผมเองก็น่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นธาตุไฟสายว่องไวนะครับผมมีระยะโจมตี 300 จุดนะ ถือว่าไกลพอสมควร มี skill ที่ 1 ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% 10 วิ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำ 20% 10 วินาทีนะครับ skill buff ให้เพื่อนนะ skill ที่ 1 นะครับ แล้วก็ระยะ skill ของ skill ที่ 1 เนี่ยก็กว้าง 190 จุดนะ ก็ถือว่า แคบอยู่แต่ก็ไม่ได้แคบมากนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับผมในร่าง Hyper นะก็จะมี ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูเคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูลงไปในแนวหลังนะครับ damage 20 เท่า ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ 35% นาน 7 วินาที แล้วก็ skill ที่2เนี่ยจะมีผลเฉพาะ unit บินเท่านั้นนะครับ โอเคระยะ skill ที่2นะครับก็จะกว้างประมาณ 210 จุดนะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควร ผมชอบมากนะครับ skill นี้คือมันผลักให้ตัวบินอ่ะกระเด็นไปข้างหลังอ่ะผมชอบมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเกียร์อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะไปเนี่ยโอ้โห Sally อัศวินดำเนี่ยผลักกระเด็นแบบรัวๆเลยนะครับโคตรชอบ อ่ะมีความสามารถ Ranger ธรรมดาหรือว่าร่าง Ultra เป็นสกัดกั้น unit บินเนาะก็ตัวกันบินนั่นแหละนะครับ แล้วก็ความสามารถ Hyper เป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับก็ถ้าเกิดว่า Sally อัศวิน ดำตายนะครับผมมันก็จะฟื้นฟูแร่ธาตุให้เราส่วนหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์เลยทีเดียว ผมก็ใส่แกเป็นคาถาเวทรัศมีจันทรานะครับ แล้วก็ชุดฮาโลวีน แล้วก็กระดิ่งทองคริสต์มาสนะ เป็นเกียร์6ดาวล้วนนะครับซึ่งเป็นเกียร์ limited แล้วก็เป็นเกียร์เฉพาะช่วงนะครับทั้งหมดเลย โอเค มีความเร็วในการโจมตีพื้นฐานเนี่ยนะครับเป็นปกติแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่พื้นฐานเนี่ยช้านะอันนี้แอบเสียดายจริงๆก็คือถ้ามันตีแบบเป็นเร็วหรือว่าเร็วมากเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับแต่ไม่เป็นไรปกติก็ถือว่าดีแล้วนะครับ โอเค status โดยรวมตอนนี้นะครับผมก็จะมีใช้แร่ธาตุประมาณ764ถ้าเกิดว่าเล่นจริงบวกสมบัติใน stage หลักไปก็จะใช้น้อยกว่านี้นะครับต้าน skill ประมาณ50 เปอร์หลบ skill ประมาณสัก75 เปอร์นะครับ อัตราการใช้ skill ที่1นะครับก็จะมีประมาณ68 เปอร์เดี๋ยวนะทำไมอัตราการใช้ skill ที่2มันถึงไม่มีวะ เดี๋ยว ทางเกม เดี๋ยว <laughs> มันในหน้าจอผมมันไม่มีอัตราการใช้ skill ที่2อ่ะแปลกว่ะ bug หรือเปล่าเนี่ย อาจจะ bug ก็ได้นะเนี่ยโอเคแล้วก็มีระยะโจมตีประมาณ394นะครับ พลังชีวิตโดยรวมตอนนี้ประมาณ44ล้านพลังโจมตีโดยรวมเนี่ยประมาณ2ล้าน9เกือบเกือบ3ล้านนะครับ ผมขอไปดูในสมุดสะสมแป๊บทำไมมันไม่มีอัตราการใช้ skill ที่2บอกอะ bug ปะเนี่ย มัน bug ปะเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยเอาอันนี้มันก็มีอยู่นี่ <laughs> เอามันก็มีอยู่นี่ แต่ทำไมผมมาเปิดตอนนี้มันไม่มี What the heck <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ย เอาแล้วโอเคไม่เป็นไร น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแหละ อัตราการใช้ skill ที่2ก็น่าจะเกิน50 เปอร์แหละครับเพราะว่าผมใส่เกียร์ที่มีเพิ่มอัตราการใช้ skill อยู่ ตัวนี้ ไม่ต้อง เล่นใน stage หลักก็ได้แต่ว่ามันมี stage หนึ่งที่สามารถเอามาทดสอบได้นะครับก็คือ stage หลักระดับยากนั่นแหละ ด่านที่18ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด่านที่18นี่แหละ เอาตัวกันบินของมูนฮอกกี้ออกแป๊บ โอเค นี่อันนี้มาทดสอบที่ stage หลักระดับยากก่อนนะเป็นการรีวิวเลยว่า Sally อัศวินนะครับผมมันเล่นใน stage หลักระดับยากเป็นยังไงด่านนี้นะเฉพาะด่านนี้นะครับด่านที่18ด่านอื่นๆที่แบบมันเป็นศัตรูอ่ะศัตรูมันแบบเป็นตัวบินอ่ะมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจำได้ว่าด่าน18มันมีตัวบินนี่แหละเห็นไหม เป็นไง Sally อัศวินนะครับผมผลักกระเด็นเห็นไหมเห็นไหม เป็นไงโหผลักกระเด็นรัวๆผมโคตรชอบนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็น skill หนึ่งที่ดีมากๆเหมาะกับการ buff ให้แก่ตัวบินมากๆนะครับ แต่ ผมลืม ถึงแม้ว่าความเร็วในการโจมตีมันจะตีปกติก็ตามแต่มันก็ยังมี skill ที่1ที่ buff ให้กับ พรรคพวกและก็ตัวเองได้นะครับผม ก็คือแบบมันมีเพิ่มความเร็วในการโจมตีไง skill หนึ่งมันก็เลยแบบไม่มีปัญหาเรื่องการตีเร็ว เพราะว่ามันตีเร็วแน่ๆถ้าเกิดว่ามี skill ที่1ช่วย แล้วก็ตีแม่นยำได้ดีมากขึ้นด้วยนะตีธรรมดา <laughs> ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกับทีมที่มีตัวกันบินให้ดูแล้วกันนะครับใน PVP นะเอ้ยตัวบินขออภัยพูดผิดโอเค เอาเวลาผมมาอัดคลิปนะครับทำไมผมสุ่มเจอตัวบินยากจังเลยแต่ว่า ก็เจอแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะต้องลองดูก่อน ปัญหาที่ผมใช้ตัวกันบินนะครับผมธาตุแสงธาตุมืดแบบไม่ใช่ร่าง Hyper Max อ่ะหรือว่าร่าง9ดาว Max อ่ะ ยกตัวอย่างนะเช่นมูนฮอกกี้อย่างเงี้ยผมจะเจอปัญหาตรงที่ damage มันไม่พอแล้วก็มันจะตายง่าย อีกอย่างหนึ่งคือ มัน damage เบา มัน damage เบาจริงๆ ผมพูดไปเรื่อยๆว่า damage เบานั่นแหละฮะก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบ มาปั้นนะครับผมมาปั้น Sally อัศวินนะครับเป็นร่าง Hyper Max เพื่อมาเป็นตัวกันบินร่าง Hyper Max นะ ผมไม่อยากจะลงทุน เอากบ Hyper ไป ปั้นตัว กันบินธาตุแสงธาตุมืด คือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่สายเปย์หรือว่ากบเหลือจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มจริงๆครับ โอเค มาหลังจากนี้ผมก็ไม่กลัวตัวบินเลยครับเพราะว่าผมมี Sally อัศวินไว้คอยปราบพวกมันแล้ว <laughs> อ่ะหลายคนนะครับผม คงจะลังเลหน่อยนะว่าแบบควรจะปั้นดีไหม Sally อัศวินเนี่ยคือปั้นแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าผมก็บอกเลยนะว่าปั้นเลยครับณปัจจุบันในเกมนี้ Sally อัศวินยังใช้งานดีอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะใช้งานได้ไม่ดีมันจะใช้งานดีอยู่นะครับ โอเครอบนี้มาเจอโคนี่อลิสบ้าง let's go นั่นแหละฮะ เอาให้ดูเลย ตาที่แล้วก็เห็นไหมว่าแบบ Sally แม่มด นะครับผมคือแบบกระเด็นไปรัวๆเลยเดี๋ยวมาดูโคนี่อลิสบ้างมันจะกระเด็นรัวๆไหมเป็นท่าเสมอทางกันนะ โบะโบะโบะ Sally อัศวินผมน่าจะตายแล้วหรือเปล่า เรื่องของความถึกมันก็เปราะบางแหละเนาะมันก็ออกมานานแล้วแล้วก็เป็นตัวสายว่องไว มีความเปราะบางเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นธาตุไฟด้วยมักจะโดนธาตุน้ำปราบเซียนอย่างเช่นชิโนสุเกะเลม อ่ะ เห็นไหมครับมันก็มีกระเด็นบ้างนะถ้าเสมอทางก็มีกระเด็นบ้าง อะไรก็ถ้าเกิดว่าตีติดคีก็มีตายได้เหมือนกัน เห็นไหม มันยืนได้นะมันยืนได้อยู่นะถ้าเกิดว่าไม่เจอตัวธาตุน้ำฝั่งศัตรูแบบใส่ skill โดนรัวๆหรือว่าแบบใส่ skill ทำ damage แรงๆอ่ะ มันยืนได้เห็นไหม เป็นไงเป็นไง โอ้มาเป็นขบวนเลย อัศวินหมากรุกอ่ะ <laughs> โคตรชอบนะฮะ นี่แหละ สุดยอด ไม่เสียแรงที่ผมปั้นมานะครับ ทีมนี้มีโคนี่อลิสอีกแล้ว เอาอีกสักทีมไหมเอาอีกสักทีมก็แล้วกันนะครับเอาอีกสักทีมขี้เกียจรีหา เยอะ โอเค ผมจะกด auto เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันสังเกตง่ายอยู่ถ้าเกิดว่าตัวบินฝั่งศัตรูกระเด็นน่ะ ก็บอกเลยว่า เป็นเพราะอัศวินดำนี่แหละ Sally อัศวินดำ ตัวการบินสุดที่รักของใครหลายๆคน เอาดิ ตีมาเลย เป็นไงโดนผลักคือมันผลักไกลนะ อุ้ยผมไม่อยากจะพูดอ่ะคือถ้าผมได้ชิงเงโอะใน ID ไก่นะ เอาชิงเงโอะมา buff เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะให้กับพรรคพวกอ่ะผมไม่รู้เลยว่า ผมไม่อยากจะพูดนะครับไม่อยากจะคุยเลย Sally อัศวินผมจะผลักตัวกันบินไปถึงแบบไปถึงขนาดไหนกันอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะรู้เหมือนกัน เอ้ยแต่ว่าไม่ดิผมมีเอลซ่าอยู่นี่หว่าเอลซ่ามันก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะอยู่มันก็ไกลอยู่นะก็ว่าอยู่ทำไมมันไกลแปลกๆนี่เห็นไหม <laughs> ไกลไกลไกล ขออภัยเบลอไปหน่อยผมเบลอไปหน่อยลืมไปเลยว่า ID นี้มันมีเอลซ่าอยู่ เอาดิโอ้โหมีเอลซ่ามา buff เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะด้วยโอ้โหยิ่งไกลเข้าไปใหญ่ <laughs> โอเค โอ้โห เอาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอุ้ยเลียวนาร์ดอ่ะ เอามา เล่นให้ดูแล้วกัน คือแบบเลียวนาร์ดรถไฟหนุนพิเศษอะมันเป็นท่าชนะทางของ Sally อัศวินหรือว่าชนะทางธาตุไฟไง มันจะมีปัญหาอยู่นะ เวลา Sally อัศวินไปเจอตัวบินที่เป็นธาตุน้ำหรือว่าไปเจอเรียวนาดรถไฟด่วนพิเศษ คือมันจะ ทำ damage ได้เบาลงแล้วก็มันจะทำให้ตัวบินเรียวนาดรถไฟด่วนพิเศษอะกระเด็นได้น้อย ใช้ skill ไม่ค่อยโดนอะประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นตัวแพ้ทางไง เนี่ยเห็นไหม มันก็มีบางครั้งแหละที่มันแบบทำให้กระเด็นได้อยู่ แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเกิดว่ามีเกียร์อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะใส่ให้มัน Sally อัศวินดำอะนะ ถ้ามีใส่ให้มันอะบอกเลยว่า ไม่ว่าใครหน้าไหน ตัวบินหน้าไหน ตัวนี้ก็เอาอยู่หมด แต่หลีกตำนานเนี่ยไม่รู้นะหลีกตำนานเนี่ยโอ้ย หลีกตำนานผมว่า Sally อัศวินดำแค่ปล่อยตัวมาอาจจะตายเลยก็ได้ละมั้ง แต่ผมคิดว่าตัวกันบินตัวอื่นก็ไม่น่าจะไม่ต่างกันแหละ <laughs> คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันแหละ แต่คิดว่า น่าจะต่างกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกันบิน9ดาว max โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกันนะ ก็เป็นคลิป สบายๆนะครับผม ตอนนี้ก็ ID เกลือกับขออภัย ID ไก่นะครับ กับ ID สายฟรีพยายามเก็บ ruby เปิดหาชิงเอโออยู่ <laughs> ตอนนี้ ruby ขาดแคลนมากนะครับผม ก็ต้องให้รีบหาแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดมาได้ชิงเอโอไม่เป็นไร คือผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ID รองผมอะถ้าไม่ได้ตัวเก่งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่า ID เกลือผมไม่ได้อะไม่ได้ตัวเก่งอะผมซีเรียสมากนะครับID เกลือผมอะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ยิ้มแฉ่งสบายใจแล้วนะครับ ได้ชิงเอโอใน ID เกลือที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับID ที่เหลือก็ไม่เป็นไร ID ไก่กับ ID สายฟรี ก็ ขอให้มันก็ไม่ดีก็ให้มันเป็นไปตามดวงชะตาของมันแล้วกัน <laughs> โอเค ตามโชคชะตานะอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกด แชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยนะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะครับผม See ya.